เอาละผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็มาอยู่กับผมนะครับไอ Pechkitak นะครับซึ่งในวันนี้ผมก็จะมา สอนทำเสื้อนะ ในเกม roblox นะในโทรศัพท์มือถือนะ แค่นำแรกแล้วก็เข้า ibisPaint X อะไรก่อนนะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปทีเชิ้ตของเรามา ทำไว้เยอะแล้วเห็นไหมทำมาเยอะ กดบวกแล้วก็นำเข้ารูปภาพเลยฮะ แล้วก็รูปเนี่ยเห็นไหมรูปไอ้ที่มันเป็นทีเชิ้ตของเราอ่ะ จะเป็นรูปอย่างนี้ จะเป็นรูปอย่างนี้นะ แบบเป็นรูปเสื้อ คืออย่าไปแคปใน Google มา เพราะถ้าแคปใน Google มันจะหาว่าใช้แม่แบบ เพราะฉะนั้นเราต้องทำเอง แบบแรกเราลงสีไปก่อนเลยนะ ลงสีไงวะ เอานี่ เราลงสีไปเลยครับอยากได้รูปอะไรก็ลงไปเลย นะ เสร็จแล้วนะแล้วก็กดสามเหลี่ยมตรงนี้นะแล้วเราก็บันทึก PNG โปร่งใสนะแล้วก็ออกมา ก็เข้า Google ไปเลยฮะ แล้วก็ search ไปนะว่า roblox อ่ะ roblox มาแล้วนะ แล้วก็เลื่อนหา เว็บที่มีชื่อว่า roblox มาหน้านี้แล้วก็กดดำเนินการต่อในเบราว์เซอร์ อย่าไปกดดำเนินการต่อในแอปนะ และทุกครั้งการที่เราสร้างเสื้อต้องเสีย 10 Robux ทุกอันเลย อย่าลืมนะกดเวอร์ชันเดสก์ท็อปด้วยนะ ไม่งั้นมันจะสร้างไม่ได้ เรากด create ไปเลย แล้วเราก็มาหาเสื้อหรือทีเชิ้ตของเราที่สร้างจากในที่นี้สร้างเสื้อนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็รอไอ้ด้านบนโหลด โอเคโหลดเสร็จแล้ว เรากดคำว่าเลือกไฟล์เลยฮะ ไฟล์ แล้วก็ไปหาไฟล์ที่เราเซฟเสื้อไว้ก่อนนะฮะ อันนี้คือไม่ติดนะ เอาใหม่ ต้องกดใหม่ โอเคมาแล้วเราผมว่าเสื้อเป็น สูทนะฮะ ล่อเลย black shirt นี่วะ เราตั้งว่า black shirt แล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ย ชิปแกะ โอเค ไม่ใช่ แล้วก็ใส่อีโมจิไปด้วย จะได้ดูเท่ๆ โอเค แล้วก็อัปโหลดไปเลย ถ้าใครไม่มี Robux มันจะขึ้นว่าต้นทุนไม่พอ ถ้ามันขึ้นแสดงว่าได้ อันนี้คือสร้างเสื้อสำเร็จแล้ว สบายแล้วตอนนี้ คือมันก็โหลดรูปภาพของมันแหละ แล้วก็ไม่ต้องสนใจมัน คือได้แล้วแหละ แล้วก็ไป configure เลย แล้วเราก็ไป setting ตั้งค่าสถานะของมันให้ขายกี่ Robux ดี เสื้อตัวนี้มันถูกอ่ะ มันดูลายเรียบง่ายๆ ฉันจะตั้งเป็นอะไรเด้งออกเฉยเลย อ๋อ เด้ง อ๋อ นี่มาแล้ว โอเค แล้วก็มา เด้ง อ๋อ นี่ แล้วก็ตั้งเป็นสักประมาณ ลายเส้นไม่ค่อยสวย 35 ไป <laughs> เยอะไหมอ่ะ เออ ก็เยอะอยู่มั้ง ก็พอดีแหละ มันจะได้คุ้มค่าคุ้มราคา ค่าขายว่าผมขายแพงก็ เอ้ย เอา 10 ดีกว่า 10 ดีกว่า โอเค เอาเป็น 10 robux อัปเดตเรียบร้อยนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีสร้างเสื้อ แล้วก็เข้าไปเอาไปขายได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย